สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมก็จะมาขอเก็บตกข่าวดีเกี่ยวกับนักกีฬาไทยของเราในเวทีระดับโลกเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามาฝากกัน กับเรื่องราวความคิดเห็นของแฟนกีฬานานาชาติ ถึงความสำเร็จของนักกอล์ฟสาวชาวไทยของเรา หลังจากที่เมื่อช่วงดึกวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทย Atthaya Thitikul สวิงสาวดาวรุ่งวัย 20 ปีจากราชบุรี ลงแข่งขันรอบสุดท้ายในทัวร์นาเมนต์ปิดท้ายฤดูกาลของกอล์ฟ LPGA ทัวร์ในปีนี้อย่างรายการ CME Group Tour Championship ที่รัฐฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วสามารถทำเพิ่มได้ 6 อันเดอร์พาร์ทำให้สกอร์รวมของทุกวันได้ 20 อันเดอร์พาร์จบเป็นอันดับที่ 5 ของการแข่งขันรายการนี้ และส่งผลให้เธอกลายเป็นนักกอล์ฟที่สามารถทำสกอร์เฉลี่ยต่อรอบได้ต่ำที่สุดในฤดูกาลนี้ และคว้ารางวัลเกล็นนา คอลเลตแวร์ โทรฟี่ไปครองได้สำเร็จด้วยคะแนน 69.533 ที่เฉือนอันดับที่ 2 อย่างคิมฮโยจูจากประเทศเกาหลีใต้ไปเพียง 0.095 สโตรกเท่านั้น ซึ่งนอกเหนือจากนี้แล้ว การคว้ารางวัลนี้ได้ของเธอในครั้งนี้ ก็ยังถือเป็นการสร้างประวัติศาสตร์เป็นนักกอล์ฟคนแรกในรอบ 70 ปี ที่สามารถคว้ารางวัล Vare Trophy ได้สำเร็จแม้จะไม่ได้แชมป์รายการใดเลยตลอดทั้งฤดูกาลอีกด้วย ซึ่งตรงนี้ที่มันเป็นเช่นนี้ได้ก็เพราะว่าเธอมีความสม่ำเสมอเหนือนักกอล์ฟคนอื่นๆใน LPGA โดยลงทำการแข่งขันไป 21 รายการ สามารถติดท็อป 10 ได้มากที่สุดของ LPGA ทัวร์ถึง 13 รายการ ซึ่งจากการได้รับรางวัลนี้ของโปรจีน ก็ได้มีแฟนๆกอล์ฟทั่วโลกได้มาคอมเมนต์ชื่นชม และก็ยินดีกับเธอกันอย่างมากมาย โดยพวกเขาได้มีการโพสต์ข้อความถึงเธอหลังทัวร์นาเมนต์นี้กันไว้อย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวเราลองไปฟังบางความคิดเห็นจากพวกเขาที่ผมได้เก็บรวบรวมมาฝากกันกันดูเลยครับ โดยความคิดเห็นแรกได้มาคอมเมนต์หลังจากที่โปรจีนจบฤดูกาลนี้ด้วยการคว้ารางวัลนี้ไปครองได้สำเร็จว่า ขอยินดีด้วย นั่นมันเป็นคะแนนเฉลี่ยที่มันน่าทึ่ง ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงเธอว่า ขอแสดงความยินดีกับจีโน่ มันได้แสดงให้เห็นถึงความพยายามอย่างต่อเนื่องของคุณในแต่ละทัวร์นาเมนต์ที่คุณเข้าร่วม ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวด้วยว่า ขอแสดงความยินดีกับจีโน่พรสวรรค์และก็ความสม่ำเสมอของคุณมันได้ให้รางวัลคุณแล้ว ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงผลงานของเธอว่าทำได้ดีมาก มันเป็นอีกหนึ่งรางวัลของคุณแล้ว คุณกำลังอยู่บนเส้นทางที่จะกลายเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลก ที่คนต่อมาก็ได้มากล่าวชื่นชมเธอต่อไปอีกด้วยว่า เก่งมากจีน นี่มันถือเป็นความสำเร็จอันน่าทึ่ง เธอสมควรกับการได้รับสิ่งที่ดีที่สุดใน LPGA ส่วนแฟนกอล์ฟในลำดับต่อมานี่ได้มากล่าวถึงความสำเร็จของเธอในครั้งนี้ไว้ยาวเลยครับว่า นี่คือถ้วยรางวัลที่มันยอดเยี่ยมของ LPGA ที่มันตอบแทนความสม่ำเสมอที่ยั่งยืนของผู้เล่นที่ได้แสดงออกมาตลอดทั้งฤดูกาล มันจึงถือเป็นหนึ่งรางวัลของผู้ชนะที่สามารถภาคภูมิใจได้จริงๆ ฉันเองรู้สึกแปลกใจนะที่ฐิติกุลไม่ชนะในทัวร์นาเมนต์ใดเลยในฤดูกาลนี้ แต่อย่างไรก็ตาม เธอสามารถติดท็อป 10 ได้อย่างมากมาย ฉันดีใจมากที่เธอได้รับถ้วยรางวัลนี้ ฉันจะเฝ้ารอคอยอีกหลายปีแห่งความเป็นเลิศจากดาวรุ่งรายนี้ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้กล่าวว่า ยินดีด้วยจีโน่ถึงแม้ว่าคุณจะไม่สามารถคว้าตำแหน่งแชมป์ได้ในปี 2023 แต่รางวัลนี้มันก็ได้แสดงให้เห็นว่าคุณมีความสม่ำเสมอตลอดทั้งปีมากเพียงใด มันเหมาะสมเป็นอย่างมาก สมควรแล้วที่คุณได้กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ฉันชื่นชอบมากใน LPGA ทัวร์นี้ได้อย่างรวดเร็ว ส่วนแฟนกอล์ฟในลำดับต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองด้วยความชื่นชมถึงศักยภาพของนักกอล์ฟสาวชาวไทยของเราว่า เธอนั้นมีประสิทธิภาพที่สูงอย่างสม่ำเสมอ กับการเล่นกีฬาที่มันต้องการทั้งความแข็งแกร่งทางด้านร่างกาย และก็ความฉลาดทางด้านจิตใจที่มันพิเศษแบบสุดๆ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงการคว้ารางวัลนี้ของเธอได้ในแบบที่ไม่ต้องง้อการเป็นแชมป์ว่า นี่มันถือเป็นการสร้างส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์เลย เธอนั้นเป็นนักกอล์ฟที่ยอดเยี่ยมที่มีทัศนคติในชีวิตที่ดี เป็นซูเปอร์สตาร์ชัยชนะอีกมากมายมันกำลังจะมาถึง ในขณะที่คนต่อมาก็มองถึงความสำคัญของการได้รางวัลนี้ของเธอว่า การที่เธอคว้าแชมป์ Vare Trophy ได้ ฉันคิดว่านี่มันคือแชมป์ที่แท้จริง ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาร่วมยินดีและก็คาดการณ์ถึงผลงานในภายภาคหน้าของเธอว่า ยินดีด้วยอาฒยา ฤดูกาลหน้ามันจะต้องได้เห็นคุณคว้าแชมป์ในหลายทัวร์นาเมนต์ ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟนกอล์ฟที่ได้มาชื่นชมเธอว่า มันเป็นผลงานที่สุดยอดเลย และข้อเท็จจริงที่อาฒยาคว้า trophy นี้ได้โดยที่ไม่ได้ชนะสักทัวร์นาเมนต์มันก็บอกถึงความแข็งแกร่งของผู้เล่นใน LPGA ได้เป็นอย่างดี ที่คนต่อมาก็ได้มากล่าวต่อไปถึงความยอดเยี่ยมของเธอว่า 2 ฤดูกาลแรกของจีโน่ใน LPGA มันถือเป็นประวัติศาสตร์ จีโน่เล่นจบในท็อป 10 ในแต่ละรายการได้มากกว่าผู้เล่นคนไหนตลอดทั้งปี นอกจากนี้เธอยังเป็นผู้เล่นที่เด็กที่สุดที่สามารถคว้ารางวัลนี้ไปครองได้ อีกหลายความสำเร็จมันจะต้องมาถึงเธออย่างแน่นอน ในขณะที่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงเธอไปอีกว่า เธอนั้นมีวงสวิงที่เยี่ยม ทัศนคติที่เยี่ยม รอยยิ้มที่เยี่ยม และอยู่ในท็อป 10 ได้หลายต่อหลายครั้ง มันจะต้องมีชัยชนะมากมายในอนาคต ยินดีด้วยกับปีที่ยอดเยี่ยม และการได้รับรางวัลทำสกอร์เฉลี่ยได้ต่ำที่สุดใน LPGA ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองถึงการได้รางวัลนี้ของเธอว่า แชมป์นี้มันแสดงให้เห็นถึงความสม่ำเสมอในการเล่นที่มันน่าทึ่งของเธอ เธอมีทั้ง skill สภาพจิตใจ และก็ทัศนคติที่ดี ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงมุมมองถึงบางปัจจัยที่นำไปสู่ความสำเร็จของอาฒยาว่า ตัดสินจากรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอที่ได้เห็นในเกือบทุกหลุมในทุกทัวร์นาเมนต์ มันไม่ได้น่าแปลกใจเลย ที่เธอสามารถมีการเล่นที่สม่ำเสมอได้ตลอดทั้งฤดูกาล ซึ่งจากตรงนี้คนต่อมาก็ได้มาแสดงมุมมองถึงศักยภาพของโปรจีนต่อไปอีกว่า เธอถือเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมที่สุดในโลก ในปีหน้าจีโน่จะต้องเป็นแชมป์เมเจอร์ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์บอกความรู้สึกพร้อมกับความคาดหวังถึงผลงานของอาฒยาด้วยว่า ฉันรักในการที่ได้ดูการเล่นของเธอ ฉันคาดหวังที่จะได้เห็นเธอมีอีกหนึ่งฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมในปีหน้า ที่แฟนกอล์ฟคนต่อมาที่เป็นความคิดเห็นสุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มาคอมเมนต์เพิ่มเติมถึงโปรสาวไทยของเราต่อไปอีกด้วยว่า เธอนั้นเป็น rookie แห่งปีในปี 2022 และได้รางวัล Vare Trophy ในปีนี้ บางทีเธออาจจะได้รางวัลผู้เล่นแห่งปีในฤดูกาล 2024 ก็ได้ ครับ นั่นก็เป็นความรู้สึกบางส่วนของแฟนกอล์ฟนานาชาติที่มีต่อการคว้า Vare Trophy ได้ของโปรจีน Atthaya Thitikul ที่ถือเป็นนักกอล์ฟไทยเพียงคนที่ 2 ที่คว้ามันมาได้ต่อจากโปรเมเอริยาจุฑานุกาลที่เคยคว้ามาได้เมื่อปี 2018 โดยหลังจากที่เธอสามารถคว้า trophy นี้มาครองได้สำเร็จในแบบที่ไม่ต้องพึ่งการเป็นแชมป์รายการใดเลยตลอดฤดูกาลเธอก็ได้ให้สัมภาษณ์บอกความรู้สึกถึงความสำเร็จในครั้งนี้ของเธอด้วยว่าพูดตามตรงเลยว่าจีนไม่เคยคิดมาก่อนว่าจะสามารถคว้ารางวัล Vare Trophy นี้ได้ เพราะการเล่นในช่วงกลางซีซั่นสามารถทำได้ไม่ดีเท่าไหร่นัก ไม่ผ่านตัดตัวในเมเจอร์ถึง 2 รายการ เพราะฉะนั้นนี่มันจึงมีความหมายอย่างมากเลยจริงๆ เพราะถือเป็นการสามารถกลับมาเล่นได้ดีอีกครั้ง หลังจากที่มีช่วงความมั่นใจหายไปเยอะ จีนจึงมีความสุขมาก เพราะสามารถก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานั้นมาได้ในท้ายที่สุด และทั้งหมดนั้นก็เป็นเรื่องราวที่ผมได้เก็บรวบรวมนำมาฝากกันในคลิปนี้ ซึ่งถ้ามีความบกพร่องในการแปลณตรงจุดใดแอดมินเองก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ